อะไรครับ อะไร ถ่ายทำไมอะครับ ถ่ายทำไม ขออนุญาตหรือยังอะถ่ายเนี่ย ถ่ายไปทำไมวะ ยังจะถ่ายต่ออีก พูดจริงๆ นะโดนนะโดน อ้าว กัดแน่ ถ่ายทำไมอ่ะ น่า กลัวป่ะ กลัวป่ะ บอกว่าอย่าถ่าย บอกว่าอย่าถ่าย เอ็ดแม่ เอาเวลาถ่ายอะ เอาอะไรลอยๆมาให้กูกินดีกว่ามั้ง ฟังรู้เรื่องวะน่ะ ถ่ายไปทำไม ถ่ายไปก็ไม่ได้ตังค์ เงี้ยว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  กัดกับผมไหมครับ เอาว่ากัดกันไหม